สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับวันนี้ผมจะมาพูดกับเพื่อนๆเรื่องการตอนกิ่งอีกสักครั้งนะครับ เรื่องลักษณะตุ้มตอนนะครับในการตอนนะครับ ลักษณะตุ้มตอนถ้าทั่วไปก็จะใช้เป็นถุง นะครับแล้วก็มัด ปากนะครับโดยข้างในก็จะมี ขุยมะพร้าวที่แช่น้ำไว้นะครับ ผมเคยพูดเรื่องการตอนในหน้าฝนนะครับกับหน้าแล้งนะครับ อันนั้นก็ถ้าหน้าฝนนะครับให้ คว่ำลงนะครับคว่ำตุ้มตอนลงนะครับเพื่อกันน้ำเข้านะครับจะทำให้รากออกยากนะครับ ถ้าหน้าแล้งก็ให้หงายตุ้มตอนขึ้นนะครับเพื่อเวลาเรารดน้ำน้ำจะได้เข้าไปหล่อเลี้ยง ไม่ให้ขุยมะพร้าวแห้งเกินไปนะครับ มันจะมีอีกประเด็นหนึ่งนะครับ คือว่า เราควรจะหันด้านที่เรามัดปากนี่ ขึ้น หรือหันลงนะครับ ปกติเราตอนกิ่งนะครับเราก็จะควั่นกิ่งก่อนนะครับ อาจจะใช้มีดธรรมดาควั่นครับหรือก็จะใช้ อุปกรณ์ควั่นกิ่งก็ได้นะครับ เป็นกรรไกรที่ดัดแปลงมานะครับ ก็ นี่นะครับแล้วเราก็แกะ เปลือกออกนะครับ หลังจากนั้นเราก็จะทา ฮอร์โมนพืชนะครับเป็น บี หนึ่ง นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ แล้วก็ทิ้งไว้สักครู่นะครับให้ ฮอร์โมนพืชซึมเข้าไปในเนื้อไม้นะครับ มาเข้าถึงประเด็นนะครับ เราควรจะเอาด้านก้นขึ้นข้างบนนะครับหรือควรเอาลงข้างล่างนะครับ คลิปกันก่อนที่ผมเคยตอนผมก็เอา ก้นไว้ข้างล่างนะครับแต่เมื่อมาพิจารณาดีๆแล้วนะครับ มาคิดอย่างถี่ถ้วนแล้วนะครับการเอา ก้นถุงนะครับขึ้นข้างบนนะครับ จะดีกว่านะครับตอนที่เรา ตัดไปปลูกนะครับ ตอนที่เราตัดไปปลูกนะครับถ้าเราก้นขึ้นข้างบนนะครับตอนแกะนี่ครับ จุดสำคัญนี่มันจะอยู่ตรงนี้นะครับนี่ ก็คือตรงที่รากออกนะครับ ถ้าเอาด้านมัดปากนี่ขึ้นไปนี่ มันเหมือนจะเวลาแกะมันจะไปกระทบกระเทือนส่วนนี้ครับรากก็จะขาดไปด้วยนะครับ แต่ถ้าเอาก้นขึ้นนี่ ไว้ประมาณนี้นะครับแล้วห่อ รากเวลาแกะออกมานี่รากไม่ค่อยมีปัญหานะครับแกะง่ายกว่านะครับ ก็ถ้าเพื่อนๆไม่เชื่อก็ลองทำตามดูนะครับ เปรียบเทียบดูก็ได้นะครับตอนตอนกิ่งนะครับ เวลาเวลาตอนกิ่งนะครับก็เปรียบเทียบดูได้นะครับลองทำตามดูว่า มันจริงเหมือนผมพูดไหมนะครับ นี่นะครับช่วงนี้หน้าฝนนะครับก็คว่ำลงไปซะ ไม่ให้น้ำเข้าเยอะเกินนะครับ แล้วก็ นะครับเอาขึ้นไปเผื่อนิดหน่อยด้วยนะครับ รากจะได้ไม่ขาดนะครับเวลาเราแกะถุง เมื่อก่อนผมก็ไม่ได้สนใจเท่าไหร่นะครับขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ แต่มาแกะ ตอนบ่อยๆแล้วก็แกะแล้วแกะอีกในการแกะตุ้มตอนนะครับออกจาก เวลาเราแกะตุ้มตอนออกครับตอนจะปลูกนี่ ก็จะเห็นได้ชัดว่าการเอา ก้นขึ้น เอาก้นถุงขึ้นเนี่ยครับ รากไม่ค่อยขาดนะครับเวลาแกะ ก็เลยคิดว่า แบบนี้ดีกว่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับ วันนี้ก็ฝากเกร็ดเล็กน้อยไว้เพียงเท่านี้นะครับ หากเพื่อนๆชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ